สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแล้วแต่ภูมินะครับซึ่งตอนนี้ภูมิอยู่ที่เยาวราชนะครับวันนี้เราจะมาถ่ายคอนเทนต์ ฮาโลวีนเราจะมาแต่งชุด ผีนะครับอ่ะชุดผีอะไรเดี๋ยวต้องไปติดตามอันนี้เรามากับเปิ๊บนี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า สวัสดีจ้า
ครับพี่อ้ำวอล์กแล้ว
แต่ว่าตอนที่นั่งมองกล้องใช่ไหม
ใช่ครับ มองหนึ่ง มองเยอะๆมองนานๆ มองนานๆซ้ายขวามา3 2 1โอเคซ้ายขวาไปก่อน3 2 1ลง
แล้วแต่ภูมิแล้วแต่ภูมิ ได้ฟุตแล้ว
3 2 1มา ดีเลยซ้ายขวาไปก่อนซ้ายขวาไปก่อน มองกล้องนก3 2 1
มาได้ขอบคุณครับ อะไร นี่คอนแทค เอ้าภูมิได้ใส่อันอื่นแล้วครับ
มันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs> เดี๋ยวให้ดูว่าภูมิตั้งชื่อกลุ่มว่าอะไร <laughs> นี่คือชื่ออัลบั้ม
เยอะ ยังไม่ได้เริ่มแต่งเลยนะคะ
เก่าแล้วอะ
ทำไมคะ ทำไมคะ
คุณแม่ไม่บอกผมก่อนว่าพี่อ้ำมาแต่งผมจะได้ไม่มา
เขาเป็นคนคิดคอนเซ็ปต์ โปรเจกต์นี้เขาเป็นคนคิดค่ะ จะได้ไม่มา
รู้สึกใจอ่ะ
สักทีเหรอสักที
นั่นอะไรคะ นี่ไงบัวลอยไง เขาวางยาใส่ตา
รู้ว่าเนี่ยแต่งเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้
เป็นสุนัขจิ้งจอก ของจีน
โอ๊ย
อะไรอีกวะ ไม่
เป็นรูปเงา เป็น
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนเสร็จจะเป็นยังไง
โอ้ ยตาย
นอนเถอะหน้าขาวขนาดเนี้ย
โอ้โห จะหลับแล้วนะ
มีหมอนไหมล่ะ หมอนผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ย
ขอถ่ายวิดีโอก่อนนะพี่ได้แป๊บเดียว
มีเล็บให้ดูบ้างวะ ดูเล็บเหรอคนละเล็บครับคนละเล็บ แตกต่างกันที่
ลองนะ ลืมปิดไฟหลังไปเลย
เชี่ยโคตรเท่อะ
ไหนดูสิ
โคตรเท่อะ
บอก
นั่นไง
อีกนิดเดียวแล้ว
เล็กอะ มาจาก
ลองยิงอยู่
แอบหลับเหรอ
เปล่าเลยนะ
ผมนะจริงแต่ผมใครไม่รู้
อีกแล้ว ปะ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 
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูในกล้องกันดีกว่าครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือจุดประสงค์ของการมาถ่ายวันนี้ทั้งหมดนะครับ นี่คือผีอันนี้ เป็นผีอะไรนะจ๊ะ
จิ้งจอกสวรรค์
วันนี้เราจะเป็นจิ้งจอกสวรรค์นะให้ดูหน้าเสร็จนะฮะผมมองไม่เห็นเลย
ต้องถามไซริว่าไซริวางลุกมายังไง
ไหนอะ สวัสดีครับ
จิ้งจอกสวรรค์เท่านั้น เท่ๆเลยจีไปต่อสู้มาจีเป็นจิ้งจอกสวรรค์แบบสน
เลิศ
ได้แผลเลยเป็นไงล่ะหันไปดูหน้าตัวเองเป็นแผล
กูอีกแล้ว อ๋อ
โอ้ยพี่อ้ำเปิดไฟแรงมากครับ
ก็ต้องเปิดถ้าไม่เปิดก็หน้าดำ
โอเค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 
ขอโทษผู้ขอโทษ
ขอโทษครับขอโทษ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะครับนี่
มาค่ะมาค่ะตะวันจะตกดินแล้ว
โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายกันดีกว่า
เติม energy เนาะ
มันจะเลอะวะ
เพราะ energy มัน drop ไปแล้วเนาะ
นี่โชคดีนะที่พี่ซีทำชุดมาแล้วมีเข็มขัดรัดอ่ะ อ่ะไปไงอ่ะไปไง
พร้อม มา
ในหูในหาง
หนูขอติดห่างหน่อย
พี่ชี้ลองติดเลยมาค่ะถือเอาพี่ชี้เทียบของจริง
หล่อเท่
มา
ให้พี่ภูมิเลื่อน อาจากมุมล่างนะ
ได้เลยแบบนี้
ให้เปรียบเทียบ
ใช่ เอาวันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับลุคฮาโลวีนคือ หมาป่าเดียวดาย
สุนัขจิ้งจอก
ที่ ใช่สุนัขจิ้งจอกอันเดียวดายที่ หลง
ซุกซนไง
ใช่ครับวันนี้ก็เรียบร้อยนี่ทุกคนเห็น power ของ Make Up Hair แล้วก็สไตลิสต์หรือยังครับ นี่ยังไง
เนี่ยล่ะ
เครดิตนี่น้องชีนะครับเป็นสไตลิสต์นะครับ ใครไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์
<laughs>
อันนี้พี่เบย์นะครับผม
นี่
ช่างผมของเราค่ะ
เห็นเหรอ
เห็นปะเห็น
เห็น พี่เบย์ทำผมดีมากครับ แต่ว่าชอบจิกหัวนิดนึงนะก็
<laughs>
<laughs> เอาส่วนพี่อ้ำ
ทำไมครับพูดเรื่องอะไรเอ่ย
โอเคช่างหน้านะ นี่ แล้วนี่ครับไหน
นี่เอฟเฟกต์ makeup effect
makeup effect นี่
ใจ นี
และ
่
เราจะไม่มีรูปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดน้องไดนะครับผม
ได้
น้องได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  นี่ค่ะ
หลายคลิปละ
นี่ค่ะ
อันนี้เจ้าของ
แต่หลับนิดนึง
ดาวไลน์
หลับ
คุยงาน
โอเค
โอเคก็เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็คลิปหน้าของแล้วแต่ภูมิจะเป็นอะไรก็ต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันครับสวัสดีครับ <laughs> พี่กระเทยขอเสียงหน่อย
เยอะมาก